เอื้อมเหลือเกิน นี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยนะคะ มาแล้วนั่นน่ะ4 คนด้วยกันนะคะ วัยรุ่นทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วงัดค่ะงัดตู้หยอดเหรียญร้านซักผ้า จุดนี้คือพื้นที่อำเภอปลวกแดงนะคะ ที่จังหวัดระยอง เจ้าของร้านเขาเลยมาโพสต์ไงเขาบอกไม่ไหวแล้ว เนี่ยเขียนว่าโจรออกทำงานแล้วจ้า เมื่อคืนลูกหลานใครไม่ได้นอนอยู่ที่บ้านหาออก งัดเครื่องซักผ้าตามร้าน โดนกันทั้งซอย2แล้วมั้ง กลางคืนไม่นอนไปหางานทำคงรวยแล้วเนาะฝากเตือนชาวบ้าน อยู่ที่แม่น้ำคูจ้ะเริ่มอยู่ยากละทั้งติดยาทั้งพนันออนไลน์ นี่คือข้อความที่เขามาเขียนนะคะ เนื่องจากว่าเขาทนพฤติกรรม
ครับ
กวนเนี่ยไม่ไหวแล้ว 4 วัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ
มาทราบตอนไหนครับผมว่ามีโจรเข้ามาขโมยงัดตู้ซักผ้า
เนี่ยค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ จุดที่เกิดเหตุอยู่ในชุมชนแม่น้ำคูค่ะ
ร้านค้าในซอยเขาโพสต์ลง
อยู่ที่ปลวกแดงระยองนะคะ คนนี้ชื่อว่าคุณอรไทยเขาเป็นเจ้าของร้าน พานักข่าวไปดูร่องรอยความเสียหาย กล่องหยอดเหรียญเนี่ยโดนงัดไป2กล่องด้วยกันเนี่ยร้านลักษณะแบบนี้เปิดโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อคืนวันที่ 6 มิถุนายน ก็เห็นคนเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยกันบอก เดี๋ยวนี้ต้องระวังนะขโมยขโจรมันเยอะ ใครที่มีร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยนะคะ มันจะโดนงัดกันเยอะ ก็เลยแวะมาดูที่ร้านไม่แบบคือตอนนั้นก็ไม่คิดว่าร้านเราจะโดนเหมือนกันเนาะพอมาดูอ้าว
ใช่
โดนอีกเหมือนกันนี่ และไอ้เหรียญที่ได้ไปนี่เธอบอกว่าเป็นพันนะ
โอ้โห นี่หมามันก็เห่านะแต่มันไม่กลัวหมาไงถูกไหม
ไม่กลัวไม่กลัวอ่ะลองฟังเธอดูค่ะ
ช่วงบ่ายเราก็เลยมาเปิดเครื่องซักผ้าเราดู ปรากฏว่าสองเครื่องนี้ไม่มีเงินเลยแล้วก็ล็อกไม่ได้ ทีนี้เราก็เลยเปิดกล้องวงจรหน้าบ้านดู มันมาช่วงตีหนึ่งก็เลยดูช่วงตีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เห็นเลย งัดได้สองเครื่องแล้วหมาก็วิ่งมา มันกลัวมันก็เลยไป
ความเสียหายนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ ไม่แน่ใจนะคะ น่า จะประมาณ 4,000 มั้งคะ
เนี่ยตอนนี้นะคะเจ้าของร้านบอกจะไม่ไหวแล้วค่ะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงไว้แล้วนะคะ แล้วก็โพสต์เตือนภัยกันเลยค่ะเนี่ยโอ้ยร้านไหนที่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าว่าแต่แถวๆปลวกแดงเลยนะคะ ตอนนี้ต้องระวังในทุกพื้นที่เลยค่ะ
เนอะคือไอ้พวกร้านซักผ้าหยอดเหรียญแบบนี้มันจะมีคนมาใช้บริการเนี่ยเยอะช่วงหลังๆนะบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องซักผ้าที่บ้านบางคนอยู่คอนโดอะไรแบบนี้นะก็มาหยอดเหรียญแล้วก็ซักผ้ากัน
ค่ะ
แล้ว บางร้านเนี่ยมันก็มีหลายตู้ไงเงินมันก็เยอะ
ใช่ อันนี้รวมๆกันเนี่ยงัดไป2กล่องใช่ไหมคะ ได้ไปเป็นพันนะ ต่อให้เป็นเหรียญก็ตามแต่เนาะมันมีเวลานับ
เนอะเนี่ย โอ้เนี่ยผม
<laughs> ดูสิ
มันงัดออกมาทั้งกล่องเลยนะ
ใช
คือบางคน่เนี่ยมันอาจจะแบบแค่เอาเหมือนแท่งเหล็กเนี่ยมาจิ้มจิ้มจิ้มให้เหรียญมันออกอะไร
ค่ะ แต่นี่เอามาเลย
เอาหมดเลย
ทั้งกล่องเลยนะคะ
โอ้โห